สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ วันนี้ สิบสี่ พรุ่งนี้ สิบห้า แล้วก็ สิบหก นะครับ เลขออกครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ จะมาสรุปเลขเด่นเลขดัง ที่ผมไปหามาในช่องผม มาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามในเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับผมบ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะ เจ้าแรกครับผม ของผมเองครับ ล่างวิ่งเจ็ดนะครับ ล่างวิ่งเจ็ดครับ นี่ครับ หลักสิบล่างสูตรเก่าครับ หลักสิบล่างสูตรใหม่ แล้วก็สูตรใหม่หน่วยล่างครับ นี่ครับ จับคู่ได้หกคู่นะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด นะครับ นี่ครับ ล่างวิ่งเจ็ดครับ ส่วนบนนะครับ หลักสิบบนครับ หนึ่ง สอง หกครับ หลักหน่วยแปดกับเก้าครับ จับคู่ครับ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าครับ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าครับ เลขความฝันครับ ห้า แปด สาม นะครับ ห้า แปด สาม ครับ นี่ครับ ส่วนใครชอบเม็ดเดียวครับผมเนาะ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ บนวิ่งหนึ่งครับ หนึ่ง เก้า ตัวเดียวครับ ล่างวิ่งเจ็ดครับ ศูนย์ เจ็ด เม็ดเดียวนะครับ แคปหน้าจอครับผม ต่อมาครับ เลขลับจากสงขลาครับ บนวิ่งแปดครับ แปด สอง แปด สาม ครับ ล่างวิ่งหนึ่งครับ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ครับ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า นะครับ เลขวิ่งสงขลาครับ บนวิ่งเก้าล่างวิ่งหนึ่งนะครับ บนวิ่งเก้าล่างวิ่งหนึ่งครับ ชุดจับคู่ให้นะครับ บนครับ หนึ่ง เก้า เจ็ด ครับผม เม็ดเดียว ชุดสามตัวครับ ตัดเล่นสองตัวครับ หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด แล้วก็หนึ่ง เจ็ด ครับ ล่างครับ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ เน้นที่ หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด แล้วก็ล่าง หนึ่ง ห้า ครับ ต่อมาครับ เลขวิ่งนครปฐมครับ วิ่งหนึ่งบนล่างเม็ดเดียวครับ บนวิ่งหนึ่งครับ สอง หนึ่ง สาม ตัวเดียวครับผมเนาะ ตัดเล่นสองตัวครับ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง สาม ครับ เน้นที่ สอง สาม นะครับ ล่างวิ่งหนึ่งครับ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ครับ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ครับ เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ บนวิ่งสองครับ เก้า ศูนย์ สอง เม็ดเดียวนะครับ ตัดเล่นสองตัวครับ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง ครับ ล่างวิ่งศูนย์ครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด เน้นที่ ศูนย์ ห้า ล่างครับ บนเน้นที่ เก้า ศูนย์ สอง แล้วก็ ศูนย์ สอง นะครับ ครับ ต่อมาครับของแม่สระบุรีครับแม่สระบุรี บน เด่นแปดรองเก้าครับเด่นแปดรองเก้าครับจับคู่ให้สองตัวนะครับบนครับห้าแปด ห้าเก้าครับชุดสามตัวครับสองห้าแปด สองห้าเก้าครับเน้นที่ห้าแปดครับผมเนาะแล้วก็สองห้าแปดครับล่างครับเด่นศูนย์รองหนึ่งครับจับคู่ครับห้าศูนย์ สามศูนย์ ห้าหนึ่ง สามหนึ่งครับหลักหน่วยล่างครับศูนย์ หนึ่ง สาม ห้านะครับหลักหน่วยล่างครับศูนย์ หนึ่ง สาม ห้าครับแม่สระบุรีนะครับ ส่วนใครชอบเม็ดเดียวของแม่สระบุรีครับ เน้นย้ำเม็ดเดียวนะครับล่างศูนย์ห้าตัวเดียวนะครับ ต่อมาครับผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับบนอย่างเดียวครับบน ให้หนึ่งกับสองครับให้หนึ่งกับสองครับจับคู่ครับ แปด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองนะครับ ต่อมาครับของพี่ต่ายอรับแลนะครับงวดนี้มีแค่ชุดเดียวนะครับชุดนี้ครับผมเนาะส่วนพรุ่งนี้ครับพี่ต่ายจะให้มาเป็นเลขล็อกวงในนะครับงวดที่แล้วให้ หกห้าศูนย์ หกห้าหนึ่ง หกห้าสองบนวิ่งหกนะครับ ถ้าจะเล่นสองตัวก็เข้าที่หกห้านะครับรอก่อนนะครับเลขลับวงในนะครับ พี่ต่ายให้มาครับเด่นเจ็ดเม็ดเดียวครับเจ็ดศูนย์สี่ เจ็ด เก้าสี่ เจ็ดเก้าเก้าแล้วก็เจ็ดหกเก้าครับ เก้าสี่แล้วก็ศูนย์สี่นะครับ เลขของเพื่อนพี่ต่ายครับ บนวิ่งหนึ่งครับหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าครับหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าครับ ต่อมาครับผมของหนุ่มลำปาวครับหนุ่มลำปาวบนวิ่งสี่ครับสี่หกหกสี่เม็ดเดียวครับล่างวิ่งห้าครับ ห้าสองสองห้าตัวเดียวนะครับหลักร้อยครับหนึ่งสองสามเน้นที่สามนะครับ แคปหน้าจอครับผม ต่อมาครับเลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวครับงวดนี้ให้มาครับศูนย์เม็ดเดียวครับจับคู่ครับศูนย์สอง ศูนย์สามครับ เลขล็อกจากกทมบนอย่างเดียวครับให้เก้ามาครับเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดครับเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดนะครับแคปหน้าจอครับ ต่อมาครับของพี่หนึ่งคาแคร์ครับบนอย่างเดียวครับงวดนี้ให้มาสามกับสี่ครับจับคู่ครับเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม แปดสี่ เก้าสาม เก้าสี่นะครับชุดสามตัวครับสี่หนึ่งเจ็ด สี่เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าห้าสามครับ พี่หนึ่งคาแคร์ครับ ต่อมาครับชุดล่างของพี่หนึ่งคาแคร์ครับผมเนาะ เลขติดล่างครับปีหกเจ็ดไม่พลาดนะครับงวดนี้ให้มาครับสามสี่ห้าครับผมเนาะเลขติดล่างครับ ล่างวิ่งที่หนึ่งครับจับคู่ครับสามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งกันหกหนึ่งนะครับ แม่สารคามครับแม่สารคามบนวิ่งหกครับศูนย์ สี่ หกตัวเดียวนะครับนี่ครับแต่เล่นสองตัวครับสี่ หก หก สี่เม็ดเดียวครับล่างก็วิ่งหกนะครับหก สอง สอง หกนะครับ ต่อมาครับของลุงโชคดีครับลุงโชคดี บนเด่นหนึ่งรองศูนย์ครับศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สามนะครับเน้นมากๆก็คือศูนย์ สี่รองศูนย์ สามครับ หลักร้อยครับเจ็ด แปด ศูนย์ครับเน้นที่เจ็ดครับ ชุดสามตัวครับเจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สามแล้วก็เจ็ด หนึ่ง สี่นะครับล่างครับวิ่งแปดครับแปด สอง แปด หนึ่งนะครับแปด สอง แปด หนึ่งนะครับ ต่อมาครับเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับงวดนี้ให้มาครับเจ็ดกับแปดครับเจ็ดกับแปดครับจับคู่ครับเจ็ด ห้า แปด ห้า เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ แคปหน้าจอครับผม ต่อมาครับผมของพ่อช่างคมครับพ่อช่างคม วิ่ง เด่นศูนย์รองหนึ่งครับเด่นศูนย์รองหนึ่งครับ เลขติดครับห้า หก เจ็ดนะครับจับคู่ครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดครับผมเนาะเน้นที่ศูนย์ หก แล้วก็ศูนย์ ห้าครับ ช่างคมครับ ของช่างคมครับผมเนาะเขามาแล้วสามงวดติดต่อกันครับผม ของปู่สี่สิบครับของปู่สี่สิบ บนครับหลักสิบบนหกกับสามครับเด่นที่หกนะครับหลักหน่วยสอง เจ็ด เก้าครับจับคู่ครับ สาม สอง สาม เจ็ด สาม เก้า หก สอง หก เจ็ด หก เก้าเน้นที่หก เก้านะครับหลักหกนะครับเพราะว่าหกปักหลักที่หลักสิบครับ ล่างครับเด่นศูนย์รองเจ็ดครับเจ็ด สี่แล้วก็ศูนย์ ห้านะครับเจ็ด สี่แล้วก็ศูนย์ ห้านะครับ ต่อมาครับของปู่สามแปดครับผมเนาะของปู่สามแปดครับบนวิ่งหนึ่งครับสอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าครับหลักร้อยสองครับผมเนาะล่างวิ่งสองกับสามครับสอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด สาม แปดครับเน้นที่สามแปดครับ ลุงลพบุรีครับผม บนวิ่งศูนย์ครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ล่างวิ่งหนึ่งครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกครับ ปู่เกตสองครับเด่นห้าบนล่างครับหนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้าครับสอง สาม สอง หก สอง เก้าครับเน้นที่สอง สามแล้วก็หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับ เลขป้านีครับเลขป้านีห้า หก แปด เก้า สอง สามครับห้า หก แปด เก้า สอง สามนะครับ สูตรเดินดีครับแปด เก้า ศูนย์ครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับห้ากับสองครับเลขวิ่งลูกสาวปู่สามแปดครับศูนย์กับหนึ่งครับ โอเคครับ แม่กทมครับหลักสิบล่างครับเก้า หนึ่ง สามครับ เอฟ ซี ภูเก็ตครับวิ่งบนตัวเดียวงวดนี้ให้เก้ามานะครับให้เก้ามา เก้าตัวเดียวครับ ชุดสามตัวครับแปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าสามเน้นที่แปดเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งครับ เอฟ ซี ภูเก็ตล่างอย่างเดียวครับงวดนี้ให้ศูนย์มานะครับให้ศูนย์มาครับ ให้ศูนย์ครับศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้าครับศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้าครับ เลขวิ่งสายเหนือครับเก้าครับผมสามเก้าหนึ่ง สามเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งนะครับ เลขวิ่งสายเหนือครับ สี่คู่รวยครับจากนครพนมนะครับศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ เอฟ ซี นางรองครับแปดกับเก้าครับแปดหนึ่ง แปดสอง แปดเก้าหนึ่ง เก้าสองครับล่างหนึ่งกับสามครับหนึ่งเจ็ด หนึ่งหก สามเจ็ด สามหกครับ แม่ใจดีกทมครับบนวิ่งเก้าครับหลักร้อยครับสาม สามเจ็ดเก้าเม็ดเดียวครับล่างครับผมวิ่งห้าครับห้าศูนย์ครับผมเนาะสำหรับชุดคัดเน้นครับ ชุดเต็มครับเด่นบนล่างเก้ากับห้าครับห้าเก้า เจ็ดเก้า เก้าเก้า ห้าสอง ห้าศูนย์แล้วก็ห้าห้าครับ หวยคนพวนครับเด่นบนล่างครับสี่กับหนึ่งครับ ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่งนะครับหวยคนพวน ต่อมาครับผมของอาจารย์รันพนมไพรครับผมเนาะ เลขวิ่ง วี ไอ พี ครับบนวิ่งหนึ่งครับหนึ่งเก้าครับล่างวิ่งหกครับหกสองครับ ชุดเต็มนะครับบนวิ่งหนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่งไม่ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าครับเน้นที่หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้าครับล่างวิ่งหกครับหก สอง หก สี่ หก เก้าครับเน้นที่หก สองครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับวิ่งเก้าเม็ดเดียวครับ อาจารย์ตีแปดริ้วครับวิ่งหกครับผมเนาะล่างอย่างเดียวครับสาม หก หนึ่ง หก แปด หกครับหน่วยล่างครับห้า หก หนึ่ง สองครับ เอฟ ซี ระยองครับ เอฟ ซี ระยองครับผม เอฟ ซี ระยอง บนอย่างเดียววิ่งแปดครับผมเนาะวิ่งแปดครับชุดสามตัวชุดสามตัว นี่ครับชุดสามตัวห้า แปด เก้า ห้า แปด สอง แปด เก้า แปด สองครับ โอเคครับผมเนาะ กะ สรุป ให้ เอฟ ซี ทางช่องแล้วครับผม เดี๋ยว ถ้าใครรอ เลขหลุดวงในรอก่อนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้จะลงของพี่ต่ายอและแปลครับผมเนาะเป็นเลขล็อกวงในแล้วก็จะมียังไงก็บ้างก็แจ้งให้ เอฟ ซี ทราบครับผมเนาะว่าจะมีจุดไหนมาแน่ครับผมเนาะเอากับประมาณนี้ครับผม กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะสำหรับคนที่ดูไม่ทันครับผมเนาะย้อนกลับไปดูด้านหลังได้นะครับผมเนาะเพราะว่าคลิปนี้อาจจะไปเร็วแน่ครับผมเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ